อยากให้ดูผลงานเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อเค้กแอปเปิลน่ากินมากๆเลย แบบว่าดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ และเราจะเอามาเข้าในหม้อทอดไร้น้ำมัน โอ้ สุกแล้วน่าทานมากเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยเราจะได้ทานเนื้อแอปเปิลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเค้กแอปเปิลสูตรไม่ใช้แป้งนะคะ ใช้ข้าวโอ๊ตแทน สูตรนี้เพื่อสุขภาพค่ะ ไม่มีเนย แล้วก็ดีต่อสุขภาพไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงหน้าตาน่ากินแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้แอปเปิลแบบนี้นะคะ เพื่อนๆใช้แอปเปิลแบบไหนก็ได้ค่ะ เอามาใช้หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นเปลือกออกไปก่อน ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะเอาบริเวณที่เป็นเนื้อแบบนี้มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ในส่วนที่เป็นเนื้อเค้กเจ๊ปานจะเอาส่วนหนึ่งของแอปเปิลเนี่ยมาบดให้ละเอียดค่ะ หรือถ้าไม่มีเครื่องบดเอามาหั่นมาสับแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของแป้งเค้กก่อนเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ แทนแป้ง ใช้ข้าวโอ๊ตเป็นข้าวโอ๊ตแบบละเอียดแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีเอาข้าวโอ๊ตไปปั่นแบบเจ๊ปานก็ได้ค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไป สองฟองนะคะ และนี่เลยค่ะ เนื้อแอปเปิลเอามาบด เอาไปสับ หรือทำยังไงให้เขาละเอียดแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้ยังพอมี texture ของความเป็นเนื้อแอปเปิลอยู่นะคะ แอปเปิลยี่ห้ออะไร เอ่อ หรือว่าพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยเราจะได้ทานเนื้อแอปเปิลด้วยนะคะ และนมสด เจ๊ปานจะใช้ความหวานจากน้ำผึ้งนะคะ แทนน้ำตาล ทานเพื่อสุขภาพค่ะ ความหวานตามชอบเลยค่ะ ตัดด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แป้งเค้กของเรา เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเค้กแอปเปิลเพื่อสุขภาพนะคะ เราก็จะได้เค้กที่แบบทานแล้วดีต่อสุขภาพค่ะ ได้เนื้อเค้กแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปในภาชนะที่เอาเข้าเตาอบได้ ใส่ลงไปให้แบบเครื่องแน่นๆเลย เขย่าให้ไม่มีฟองอากาศนะคะ แล้วเจ๊ปานก็จะใส่แอปเปิลที่เป็นแอปเปิลสับๆ เป็นชิ้นเต๋าแบบนี้นะคะ โรยหน้าเป็นท็อปปิ้งเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อความน่าทานมากขึ้นนะคะ เราก็ใส่เต็มที่เลยค่ะ เจ๊ปานจะโรยงาขาวงาดำหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะโรยธัญพืชอะไรก็ได้ค่ะ เพิ่มความน่าทานเข้าไปอีกนะคะ และเราจะเอามาเข้าในหม้อทอดไร้น้ำมัน ถ้ามีเตาอบก็ได้ หม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพวกอบพวกนี้ เอาไปนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะ ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ โอ้โห สุกแล้วน่าทานมากเลยค่ะ เราจะโรยน้ำตาลไอซิ่งหน่อยนะคะ เจ๊ปานเนี่ยเอาน้ำตาลทรายไปบดนะคะ เอาไปปั่น มันก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อเลย เราก็โรยให้ทั่วขนมเค้กเลยนะคะ เพิ่มความน่าทานมากขึ้น ทีนี้เราก็ได้เค้กแอปเปิลที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทำง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เนื้อเค้กน่ากินนุ่มเด้งมากเลย อันนี้คือแบบเค้กแอปเปิลนะคะ ได้เนื้อเค้กแอปเปิลด้วย แล้วก็ เนื้อน่ากินมาก เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ ร้อน <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เค้ก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เค้กแอปเปิลสูตรทำง่าย เนื้อเค้กอร่อยมาก เป็นเนื้อเค้กแอปเปิลเลยค่ะ ขั้นตอนก็แสนง่ายด้วยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟเค้กก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อยากให้ดูผลงานเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อเค้กแอปเปิลน่ากินมากๆเลย แบบว่าดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ